สวัสดีมาพบกับผมปลาทองน้อยของมานีอีกแล้วครับผมไปลุยกันต่อเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเราต้องเริ่มกินจากโคลนตม เศษซากเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะขึ้นไปกินปลาโอ้ยแมปนี้ทำไมกว้างจังเลย อุ้ยมีคนด้วยอุ้ยคนตัวใหญ่มาก อุ้ยกลัวนี่เราคิดว่าเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะทำไมคนมันยังตัวใหญ่อยู่เลยอะนี่เรากินปลาตัวเล็กได้แล้วสุดยอดไปครับปลาตัวเล็กไม่ใช่ปลาตัวใหญ่กินเข้าไปอัดเข้าไปในท้องแล้วขี้มันออกมาครับผมมากินปลาได้หลายตัวแล้วตอนนี้ ปลาเล็กปลาใหญ่กินได้หมดอะไม่สนใจทั้งนั้นแหละ นกนึกก็กินหมดครับปลาทองเพชฌฆาต แหมมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยครับบอกว่าโอ้โหนี่มันควรจะเป็นปลาปิรันย่าดีกว่าผมว่ามันไม่ได้ปลาปิรันย่าแล้วครับมันกินขนาดนี้นี่มันไม่ใช่ปลาปิรันย่าแล้วปลาอะไรก็ไม่รู้แล้วครับปลาปิรันย่ายังกินพวกไม้พวกแท่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะไอ้นี่กินทุกอย่างครับนี่ปลาใหญ่กูกินได้แล้วเสร็จกูเสร็จกูเป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารแน่นอนไอ้ไงกินโอ้พุ่งแรงไปหน่อยปลาเกยตื้นนะครับเป็นปลาทองไม่พอยังเป็นปลาตีนอีกครับผมมากินให้หมด งอบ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 กินเสร็จแล้วก็ต้องกินสาหร่ายสบายลูซิท่าด้วยนะครับผมเพื่อการขี้คล่องนะครับของปลาทองน้อยเราขี้คล่องแน่นอนสาหร่ายเราก็กินหมดแล้วสบายรูแน่วันนี้นี่มนุษย์กูก็กินหลังจากที่เราตัวเท่ามนุษย์มาแล้ว เราก็เกิดใหม่ มากินกบอีกแล้วครับทำไมอะ ทำไมชีวิตเราต้องวนเวียนอยู่แค่นี้อุ้ยข้างใต้มีครับกบเล็กอยู่ข้างใต้ครับ พวกลูกกบมันอยู่ข้างใต้ เราจะต้องกินมัน เสร็จพวกลูกกบพุ่งไปเลยกินไปเลยลูกกบลูกเขียดลูกออสกินให้หมดครับ มาจะเป็นฮวกจะเป็นอะไรเราก็กินหมดนะครับพวกแกแอบพ่อแม่มาเล่นใต้น้ำคิดเหรอว่าปลาอย่างฉันจะไม่มีสมองคิดฉันกินพวกนายเพื่อเลี้ยงสมองเข้าใจไหมไอ้ที่ตัวฉันโตขึ้นนี่คือสมองฉันโตขึ้นเสร็จแน่เสร็จแน่โอ้โหโอ้โหกินรัวๆไปเลยครับจังหวะนี้ ตัวโตแล้วน่าจะกินตัวใหญ่ได้แล้วแหละมาตอนนี้กินพ่อกบแล้วครับพ่อกบอย่าหนี เฮ้ยเอ็งแย่งอาหารแล้วเหรอเจ้าปลาทู อุ้ยปลาทูกัดเราได้เดี๋ยวเจอกันนะปลาทู นี่ไงกินได้แล้วปลาใหญ่อย่างแกคิดเหรอว่าฉันจะกินปลาใหญ่อย่างแกไม่ได้ มาเจ้ากบพอปากใหญ่แล้วอะไรก็ดีขึ้นครับผมคนเรานะครับใครปากใหญ่ดูไว้นะครับปากใหญ่ได้เปรียบนะครับผมปากใหญ่กินได้เยอะกว่านะครับ มากินไปเลย ไม่ง้อแล้วอาหารจากมานีเราเป็นปลาใหญ่กินหมดครับสาหร่ายสไปรูซิท่ามาอีกแล้วโอ้ด่านนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย ตอนนี้ตัวเราใหญ่แล้วนะครับ สามารถกินปลาวาฬเพชฌฆาตได้แบบ ตามธรรมชาติกันเลยทีเดียวสบายมาก เสร็จเรานี่พวกเรือสำเภา เรือดำน้ำเรือสำเภากินหมดครับผม กินไปเลยนี่ไง นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ก็กินนี่กินให้หมดนะครับ นี่ทั้งเรือทั้งเฮลิคอปเตอร์แดกหมดมา ปลาวาฬมาเลยปลาวาฬสีน้ำเงินโอ้โหปลาวาฬจะฆ่าจะเหลือตัวนิดเดียวผมจะเป็นปลาตีนแปลงร่างเป็นปลาตีนแล้วขึ้นไปกินเมืองทั้งเมืองโอ้ยอร่อยมากครับมีทหารส่งจรวดมารบเราโคตรแย่ แกเป็นทหารใช่ไหม เรารู้ว่าแกเอางบรัฐบาลมาซื้อจรวดใช่ไหมไอ้พวกทหารติดคุกแน่กู ไม่นะอันนี้พูดเล่นเฉยๆนะหมายถึงว่าในเกมเนี่ยมันต้องแบบ เอางบมาเพื่อฆ่าปลาทองไงครับผมไม่ได้อะไรกับการเมืองเลยนะครับผม กินเข้าไปดิกินเข้าไป กินทุกอย่างกินทุกอย่างที่ขวางหน้าลงไปดีกว่าไปกินปลาวาฬนี่กินปลาวาฬบ้างครับปลาวาฬสีน้ำเงินยังเสร็จเราอะตอนนี้เราใหญ่ที่สุดในทะเลแล้วนะเนี่ยปลาวาฬเพชฌฆาตอยู่เหมือนเดิมครับเพื่อจะไปต่อสู้กับทหาร ทหารมันจะยิง missile ใส่เราต้องระวังให้ดี missile แม่งติดตามตัวด้วยนะครับต้องระวังให้ดีฮะกินได้แล้วมาเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ทหารกินที2ลำเลยโหดมากครับ เปลืองงบไหมมาสู้กับปลาอย่างฉันแกเอาแค่ missile เล็กๆมางั้นเหรอแกต้องใช้แบบว่าของที่มันโหดกว่านี้ปรมาณูยังฆ่าฉันไม่ได้เลยนี่ไงโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเฮ้ยไงมีปลาเล็กอยู่หุยนี่เรากินปลาอะไรเนี่ยปลาแซลมอน อย่ามาแกมาจากหนามอุ้ยเจ็บ มีตัวเล็กตัวใหญ่ให้เราเลือกสรรอุ้ยตัวนี้เราก็กินไม่ได้โธ่ เอาตัวเล็กมาดิตัวเล็กทำไมมีแต่ตัวใหญ่อุ้ยเราจะตัวเล็กสุดแล้วเนี่ยนี่ไงตัวเล็กตัวเล็กของโปรดลูกแกเราจะกินลูกแกก่อนตัวพ่ออย่าเพิ่งมายุ่งกับเรา เราเอาตัวลูกเอาตัวลูกไม่เอาตัวพ่อตัวลูกอยู่ไหนหมดเนี่ยอุ้ยตัวนี้กินไม่ได้โอ้ยโดนกินแทนเลยนี่ไงตัวลูก มาเราจะกินตัวลูกของแกเหมือนเขามีปากเป็นนกอะครับปรากฏว่าเป็นนก ปลานี้นี่เองปรากฏว่าเป็นนกมากินได้แล้วกูรอกินเลยกูใหญ่แล้วกูใหญ่แล้วกูรอกินเลยมึงว่ายมามึงว่ายมาทีละตัวเลยกูชอบ มาเข้าปากกูดีๆมามอบ อุ้ยเจ็บยังมีพ่อแซลมอนอยู่อีกเหรอเนี่ย โถปลาแซลมอนอะไรปากเป็นนก ขอตัวเล็กๆดิครับ นี่มันตัวใหญ่เกินไป ตัวนี้แหละ กินได้ทุกตัวแล้วล่ะตอนนี้ รีบมาเลยครับพี่อยากกินปลาครับนี่ไม่ต้องเข้าฉากเลยมึงอะ หมดค่าตัวแล้วมึงอะ <laughs> รอกินมึงตรงนี้แหละมึงหมดค่าตัวแล้วปลาแซลมอน นี่กูเป็นพระเอกแกกูปลาทองรู้จักไหมกูปลาทองกูพระเอก มา กลับมากินปลาทูอีกแล้วเรา ทำไมตัวเราเล็กอีกแล้วล่ะแสดงว่าอดข้าวไปหลายวัน กลับมาเป็นปลาทูอุ้ยอุ้ยแมวน้ำกัด มาตอนนี้เราต้องกินปลาเล็กกันก่อนครับผมหลบอุ้ยหลบหลีกแมวน้ำเดี๋ยวแมวน้ำกัดอุ้ยกินปลาเล็กนี่ไงอุ้ยรวมตัวกันเป็นแก๊งเลยครับจะยกพวกไปตีใครไม่ครับเราจะเป็นปลาทองเพื่อผดุงคุณธรรมเราจะกินปลาเล็กให้หมดนะครับนี่เรากินตัวใหญ่ขึ้นมาได้แล้วซัดครับผมอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมาเป็นอินโกเลยกันทีเดียวโอ้ยแมวน้ำกัดโดนกัดตูดเข้าไปเต็มเจ็บจุงเบยอ่ะลิสีดวงจะขึ้นอยู่แล้วกินนกได้แล้วครับจัดนกไปครับผมรออะไรครับนี่ไงชอบทำให้มนุษย์นกนักใช่ไหมทำให้คนอกหักใช่ไหมกินไปดิครับรออะไรโอ้ยแมวน้ำกัดอีกแล้วหนีก่อน เดี๋ยวเจอกันไอ้แมวน้ำเดี๋ยวรู้เรื่องไล่กินปลาเดี๋ยวเราเจอกัน กินถังไปดิครับเหล็กกูก็กินนะครับ เคี้ยวอร่อยมากเลยเหล็กสารอาหารครบถ้วนปลาบ้านไหนกินเหล็กเอ้ยกินแมวน้ำไปครับเสร็จกูแล้วแมวน้ำรู้ไหมเราเป็นปลาทองที่เคี้ยวเหล็กได้เนี่ยเราจะไปกลัวอะไรกับแค่แมวน้ำเนี่ย กินไปเลยมาโอ้ยโลกกว้างขึ้นแล้วครับโอ้ยมีปลาฉลามด้วยตายแล้วปลาฉลามกัดนี่กินคนไปกินคนเพื่อไปสู้กับปลาฉลามนี่ไงโอ้ยโดนกัดตูดตลอดเลยอะแมวน้ำโอ้ยมันทั้งแย่งทั้งอาหารเราทั้งแบบกัดเราด้วยอะโอ้ยเจ็บมากเดี๋ยวเห็นดีกันไอ้ปลาฉลามรอวันนั้นมาถึงแกรู้เรื่องมาโอ้ยโดนกัดอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวรอกูก่อนเถอะนะกินแมวน้ำก่อนโอ้ยโดนกัดอีกแล้วมันจะกัดอะไรนักหนาเนี่ย นี่ไงกินแมวน้ำไปกินเยอะเดี๋ยวได้เห็นดีกันไอ้ปลาอ้าวเสร็จกูปลาหลามนี่ไงแล้วกินกูดีนักเจอกูกินบ้างแล้วไงนี่กินให้มันหายเข็ดหลาบ ให้มันสะใจกันไปข้างหนึ่งมาเลยดีกว่าไอ้ปลาฉลามนี่ไงกินเข้าไปครับ อร่อยจริงๆนี่แหละมาไอ้ตัวนั้นก็กินเราไว้นี่ไงเจอกินไปอย่างง่ายดายคิดเหรอว่าปลาทองอย่างเราจะไม่สู้คนน่ะ ไม่ใช่เอ้ยต้องไปสู้ปลาด้วยกันสิโอ้ย โดดชนเครื่องบินพระเจ้าอุ้ยมีปลาวาฬด้วยอุ้ยเต็มไปหมดเลย อุ้ยมีหลายปลามากครับผม นี่ตอนนี้เรากินได้แต่แมวน้ำเฮ้ยเซ็งจริงๆ เดี๋ยวก่อนเถอะนะเดี๋ยวเรากินเครื่องบินได้เดี๋ยวจะไปบู๊กับปลาวาฬครับผมโอ้โหฝั่งนั้นแมวน้ำเกยตื้นเต็มเลยไปโอ้โห อร่อยมากกินได้แล้วครับเครื่องบิน หรูเรื่องเครื่องบินหรูเรื่องแดกเครื่องบินวับ อร่อยจริงๆเลยเครื่องบินเนี่ย อ้าวมีบินหนีด้วยนะครับมีบินหนีด้วยนะครับนี่ไงกินแม่งทั้งประภาคารนะครับผมลุยไปเลยอุ้ยปลาวาฬก็กินได้แล้วอุ้ยอร่อยแล้วครับจังหวะนี้ กินปลาวาฬ กินไปเลยครับกินรัวๆไปครับผมรออะไร อู้ปลาวาฬอุ้ยปลาวาฬสีน้ำเงินอู้มีคราเคนโอ้พระเจ้าปลาหมึกยักษ์ โอ้ my god ตอนนี้เรากินปลาวาฬสีน้ำเงินไม่ได้เลยเนี่ยแถมมีเรือสำเภามาด้วยนะครับ เรือสำเภาใหญ่มาก โหเราต้องกินไปเรื่อยๆแล้วครับจังหวะนี้ครับผมนี่ปลาวาฬสีน้ำเงินเสร็จเราแล้ว เราแทบจะใหญ่สุดในทะเลแล้วแต่ยังแพ้คราเคนอยู่ครับผม เดี๋ยวเจอกันเจ้าคราเคน มาแล้วอู้กินคราเคนได้แล้วมาแกไอ้คราเคนเรากินแกได้แล้วโอ้โหมีล็อกหลบ กินเข้าไปเลยครับ อร่อยจริงๆเลยหนวดปลาหมึกมันช่างหยุ่มๆอร่อยมากมาคราเคนนี่เรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้ปลาทองอย่างเราชอบแดกคราเคนมาก แซบอีหลีแฮงเอ้ย มาเครื่องบินเหลือลำกระติดเดียวแดกคราเคนครับผม อีกหน่อยนึงจะแดกเรือสำราญได้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น ลุยไปเลยนี่ไงเรือสำราญ มาทำไมด่านนี้เรากลับมาอยู่ในตู้ปลาของมานีได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยผมยอมไม่ได้นะทำไมผมกลับมาเป็นตัวเล็กกันนิดเดียวไม่เป็นไรเฮ้ยเราจะกินต่อไปหรือทั้งหมดเมื่อกี้นี้มันเป็นแค่เพียงฝันไปมันเป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตางั้นเหรอเฮ้ยต้องกลับมาเป็นปลาทองข้างในตู้ปลาของมานีอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เป็นไรมานีฉันจะทำตามความฝันของฉันที่ผ่านมาให้ได้ไปแล้วนะมานีเฮ้ยไปแล้วโอ้ยท่อลึกมากเลยเหมือนในฝันเลยอ่ะโอ้ยหัวชนเหมือนในฝันด้วยโอ้ยชนสองรอบเลย กลับมาอยู่ในน้ำแล้วดีใจจังเลยในที่สุดฉันก็ได้กลับมาน้ำแล้วมากินกุ้งกุลาดำก่อนไล่กินไข่มุกไปแล้วครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆครับต้องกินกุ้งกุลาดำก่อนนะครับผมให้โตใหญ่จนกว่าจะกินปลาทูได้เฮ้ยไอปลาทูรอก่อนนะมากินปลาทูได้แล้วครับจังหวะนี้ปลาทูของฉันแกเป็นของฉันแล้วนะไอปลาทูอุ้ยใหญ่ขึ้นอีกแล้วโอ้มีฮอทดอกอีกแล้วครับถุยครับห่วงยางครับผมยังจะเรียกฮอทดอกอีกนะฮอทดอกตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับผมมีห่วงยางกับนกมาครับผมโอเคไล่กินไปเลยครับปลาดาวด่านนี้รู้สึกจะเป็นด่านรวมมิตรนะครับผมเหมือนเราผ่านมานานแล้วแล้วมันก็จะแบบรวมมิตรทุกด่านที่เราผ่านมาเลยครับผม มากินไปเลยครับนกนางนวลอร่อยเหลือเกินเอาละครับพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วครับผมมีทุ่น อยู่ที่ทะเลแล้ว ตอนนี้มีแมวน้ำโผล่ขึ้นมาโอ้ยแมวน้ำกัดเราครับผม อย่าไปยอมครับรีบกินปลาเรารีบกินแมวน้ำให้ได้เลยลุยนี่ไงมีนักประดาน้ำด้วยโอ้โหรวมมิตรจริงๆนะด่านนี้ ไปกินปลาเร็วเราจะต้องจัดการแมวน้ำให้ได้ เสร็จกูแล้วแมวน้ำเรียบร้อยจัดการแมวน้ำนี่ได้กินแมวน้ำได้กินคนแล้วโอ้ยอร่อยจริงๆเลยเนื้อคนกับเนื้อแมวน้ำเนี่ยเอาละครับโหกินได้หลายอย่างแล้วตอนนี้มีปลาวาฬเพชฌฆาตโผล่ขึ้นมาเอาละครับเราต้องกินข้างบนน้ำแล้วเสร็จพวกพายเรือคายัก ห่วงยาง หรือว่าทุ่นที่ทะเลโดนเราแดกหมดครับมนุษย์เราก็ต้องแดกครับผมปลาดาบปลาดาบ อร่อยปลาดาบอร่อยมากเลยรู้สึกเค็มๆแล้วก็แหลมๆเสียวกระเพาะดีครับผม มาตอนนี้กินปลาวาฬเพชฌฆาตได้แล้วครับผมโอ้โหปลาวาฬเพชฌฆาตเต็มเลยพอกินได้ทีนี่แบบมาพรึมครับผม นะเดี๋ยวเราจะต้องไปกินเฮลิคอปเตอร์เป็นอันต่อไปนะครับเฮลิคอปเตอร์บินอยู่บนน้ำ บนผิวน้ำต้องเสร็จเราหมดครับผมบนผิวน้ำอร่อยครับผมนี่ไงเฮลิคอปเตอร์ก็กินได้แล้วบนผิวน้ำกินได้หมดนะครับเรืออะไรก็กินได้ครับ มาโอ้โหปลาวาฬเพชฌฆาตเต็มฮะอร่อยเลยครับผมอ้าวกินปลาวาฬสีเทาได้แล้ว โอ้โหสุดยอดฮะโอ้โหรวมมิตรจริงๆด่านนี้ ดูดิปลาวาฬเพชฌฆาตกลายเป็นแบบเหมือนเป็นปลาปลาทูน่าตอนแรกเลยอะ นี่ไงโอ้โหทหารก็มาแล้วครับตอนนี้ทหารก็มาแล้วตอนนี้เราเป็นปลาตีนกินเมืองให้หมดเลยปลาวาฬสีน้ำเงินก็กินได้แล้วนะครับจังหวะนี้ ลุยไปเลยครับ อร่อยฮะกินได้ทั้งทะเลจริงๆ จังหวะนี้กินได้หมดทั้งทะเลจริงๆกินปลาพาคารได้แล้วครับ ปลาพาคารอร่อยจริงๆเลยมันรู้สึกแหลมๆแทงๆปากเอ้ยกินได้หมดครับเรือยงเรือยอชต์ โอ้ยใหญ่ขึ้นอีกแล้ว มันจะมีอะไรมาโอ้ยมีเรือรบ มีเครื่องบินนะครับเรือรบแล้วก็มีเรือดำน้ำรบด้วยโอ้โห ตอนนี้รัฐบาลเอาจริงกับปลาทองอย่างเราแล้วนะครับผมเราต้องอยู่รอดให้ได้ครับผมเพื่อเป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารครับผมเราต้องกินเครื่องบิน นี่อยู่บนเรือมันเอายิงกันเองอีกครับระเบิดเลยครับผม เอาเลยฮะกินเครื่องบินเยอะๆครับ กินเครื่องบินแล้วไปต่อที่เรือดำน้ำแล้วค่อยมากินเรือรบมันกินได้แล้วเรือดำน้ำเฮ้ยเรือดำน้ำเสร็จแล้วเรือดำน้ำแต่ว่าข้างบนนี้เรือรบยังกินไม่ได้ครับต้องกินเรือดำน้ำให้อิ่มก่อนเรือดำน้ำมาโอ้โหกูเอาไปยัดไว้ตรงไหนวะเนี่ยมันน่าจะ ยาวกว่าตัวเราอีกนะเนี่ยเรือดำน้ำไม่เป็นไรครับกินไปเถอะครับเดี๋ยวไปหาหลักความจริงโหดู missile เต็มเลย ตามตัวเราเยอะมากครับ missile นี่ไงกินได้หมดแล้วครับจังหวะนี้กินได้ทุกอย่าง มาเราจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ เรากินได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ ไล่กินให้หมดทั้งทะเลเลยครับผม เป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารแล้ว ชีวิตเราชนะแล้วมานีเห็นปลาทองเลยจำได้วิ่งไปร้านขายปลาจุงลุงมาลุงกับมานีเห็นปลากินเรือยักษ์ ลุงหันมาถามมันเกี่ยวอะไรกับฉันเหรอหลังจากนั้นทั้งลุงและมานีร้องโอโนภาพตัดมาจมน้ำกันเลยเอ้ยก่อนบ้าอะไรวะเนี่ยไร้สัมผัสไร้ทุกอย่าง <laughs> ไม่มีความถูกต้อง โอเคครับขอบคุณที่ตามชมนะครับโอ้โหถ้าอยากดูต่อยังไงก็เมนไว้นะครับว่าอยากดูต่อนะครับผมก็เล่นกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมถึงเกมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ก็อาจจะเพลิดเพลินกันนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามชมผลงานอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่ร้อนและอุ่นเหลือเกิ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
นเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยโอ้ พาราซอ โอ้ my god นี่ฉันอยู่ในโลกทะเลทรายที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ยวันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะครับผมกับผม Gunnerism เองนะจ๊ะมาคนเดียวนะครับโดดเดียวเดียวดายในท้องทะเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โย่